นี่ก็จับได้แต่จะจับ
ฮะ
จับได้รูปได้กับกุ้ง
ไอ้กุ้งไม่เอาไม่เอากลัว
มันไม่กัดอะจับตีนวลมันได้เลยอะไม่ทำไรเอาชนิดกุ้งกับมันไม่พอ
มันไม่พองอ๋อ this this one not pop it's pop yeah but this species I I mean like this kind is not ดูจับป่ะ
จับได้อะ
ไหนมามีลองจับอ๋อโอเค
ถือได้เลยอะ
จริงเหรอ
ไม่เป็นไรครับ
ว้า baby อ่ะลูกก็จับเบาๆลูกจับเขาเบาๆป้าป้าปะ เร็ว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 โอ้ยเอ้ย
ไม่มีอ่ะ
ไม่เอา
โอเคโอเค
กลัว baby กลัวโอเคโอเคอ่ะคืนพี่เขา แต่มีไม่เยอะใช่ไหมคะปลาปักเป้าอ่ะ
กุ้งก็จับได้อะ
กุ้งไม่เอา <laughs> กลัวมันดีด ปลาตีนใกล้ๆไปไหนแล้วเหลือแต่อยู่ไกลๆ อืมอืมอืม โอเค ว้ายปลาเต็มเลยอ่ะป้าป้าอยู่โกไฟแล้วไอ้อย่าวางอย่าเอาทิชชู่ลงไปนะ
โอเค
โอเคครูป้าป้าลอยได้อะพี่รู ยับลอยได้ปะไอ้โย บีชอบมากเลยครับนอนเล่นใหญ่เลยเนี่ย
ดูหน้า
ฮะบีชอบบีนอนกลิ้งไปกลิ้งมาใหญ่เลย
หน้า วัน
ฮะ ยะ ทะเลแหวกครับ โยนไกลๆเลยครับ
ใจเอา
ใช่โยนไปในน้ำน่ะดูสิ เอ่อระวังโดนพี่ไตตัสก็โยนดีๆ อืม ไหว ไหนบอกจะโยนลงน้ำไง โอ้ย
ก้อนหินก้อนนั้นแตกเลย
แตกเลยแตกเป็นสามชิ้นเลย
ลองก้อนใหญ่เลยดีกว่า